พระเอกครับ
กลัวเขาไม่รู้
คือบ่ โอม
แจ๋ว
เสียงเป็นตะกินกระปนบ่
มันว่าอะไรอ่ะ
เสียงน่ากินกับน้ำพริก
อ๋อ ฟังยาก
โอ้ยเราฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องเสด็จโดง
แจ๋วจริงๆ
โอ้ยเด้น้อ ฟ้าห้อง เสด็จโดง โอ้ยสาวฟังลำคนใดเด้น้อ สิยินดีให้ชายลำไปส่งหอดบ้านหอดบ้านหอดบ้าน สิยอมให้ ขึ้นทางเธอ เอ้ย เอ้ย เออเออเออ ละน้อม เอาฮะนี่เด็กเข้ามาคอนคอนผู้สาวนอนแก้ผ้าถุงห่มผู้สาวเอ้ย
มันยังไงอ่ะ
อีกตอนหนึ่ง เด็กเข้ามาคอนคอนผู้สาวนอน พลิกเสื้อห่ม อีกตอนหนึ่ง เด็กเข้ามาคอนคอนงูสิงเกี่ยวงูเห่า เสียงหัวเขาถือขอบเตียงคิดเอาเองก็แล้วกัน
ป๋า
ละพ่อแต่เปิดปากกังออกมาส่องจะมองเห็นเออ เออ เออ เออ
ใกล้สุดแล้ว
เออสงสัยเป็นบิดวะ
เขาต้องเอื้อน
เออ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  พวกผู้สาวมาฟังเพลง จังแม่นงามแท่นอน้อง จังแม่นงามเอ้ยเอ้ยแท่นอ น้อง
นี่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 เอ้ย หมอลำเขาจะลำ
แน่น้องสาวน้องสาวก็จังว่าพ่อเข้าแล้วเข้าแล้วสิลำตัดดอกซอยสิลำตัดดอกซอยสิลำเกี่ยวเหนียวพันแต่ก่อนนั้นไปลำเกี่ยวสิงหักก็ไว้สองแพงหักต่อกันผู้ลำเกี่ยวลำขึ้นเดียวผู้ขอซ่อนเป็นก่อนลำขึ้นเดียวผู้ขอซ่อนเป็นก่อนละที่ขอผ่อนมันก็ลำเกี่ยวเหนียวพันก่อนแบบนั้นลำเกี่ยวพระท่านเข้าก่อนแบบนั้นลำเกี่ยวพระท่านเข้าเอาจังหวะผู้ลำไทยดอกกระจิงขิงเกี่ยวโอ้ยเมื่อยเศร้าต่อสู
หล่นโต๊ะหล่นตรงหิวอย่าโกงขนตางอนเอ่ยเสยผม
อะไรอะอะไรอะ เอ๊ะทำไมชอบเคลิ้มยาวเกินกว่าหมอลำอ่ะ
เคลิ้มตามมัน
หน้าเป็นใคร
มาดูหมอลำ
ไม่รู้จักอ่ะ
ใคร
อ้าวก็ผัวยายทัศน์ไง
มาดูหมอลำ
เอาเป็นคนดู
จ้า
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่นครสวรรค์
มาใคร
วันแมนโชว์
นะข้างในนี้รู้จักใครไหม
เฮ้อ
รู้จักสุภาพพลตาลไหม
เฮ้อ
อ้าวพูดได้เซียวซบมึงกลับอ่ะ ไปใส่
ไปไหนอ่ะ ยังดูเฉยๆไม่มีสิทธิ์
เฮ็ดยังอะเสือกน้ำสุเรื่องสุยางไอ้มาแล้วฟอนยังจับยังดื่มบ่ <coughs> นางบังจือซื้อกลืนแล้ว
อะไรวะซื้อ
นั่งอยู่เฉยๆ
อ๋อฟังยากจริง
เบิ่งหมอลำคันในนี่อย่ามีปฏิกิริยา
มันว่าอะไร
ดูหมอลำคณะนี้อย่ามีอย่ามีปฏิกิริยา
โอ้ฟังยากจริง
มีปัญหาเดี๋ยวมึง
อะไรวะ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงงาม
อ๋อลูกงาม
เออ
ขอน้อยเองมีน้ำอยู่แล้วว่า เจ้าชายดินลักฟ้า นามสกุลป่าลักน้ำ
มันว่ายังไง
ชื่อว่าเจ้าชายดินรักฟ้าปลารักน้ำ
โอ้
วันอังคารที่หนึ่งกับวันที่สาม
ช่องห้า
เป็นประจำทั้งสองหา ข้าพเจ้าเกิดได้ไงมานี่มีความสุขอีหลีอหลอกระดอกกระเดีย
อะไรอ่ะ
เกิดมาเนี่ยพอโตๆขึ้นมานี่มีความสุขสุขแสนที่จะสุขสุขจริงๆจังๆอ่ะ
กระดอกกระเดี้ยเนี่ยนะ
เออ
อีพ่ออีแม่ได้ทิมมรดกไว้ให้ หลายหลาย
อะไร อะไร
พ่อเนี่ยได้ทิ้งมรดกเอาไว้ให้เยอะ
อ๋อหลายหลายเลยนะ
แล้วพ่อในมันผู้สาวไว้ให้ผู้หนึ่ง งามเติบ
อะไรเติบ
โอ้ถามมันบ้างเหอะ
อะไรเติบ
สวยจริงๆ
อ๋อสวยจริง
แต่ว่าบ่เคยเห็นหน้ากันจักเทือ
ๆอ๋อไม่ไม่ไม่เคยเห็นหน้ากันสักที
จำเป็นมื้อนี้สิออกเดินทางไปหาตามหาคนรักซะก่อน
อ๋อ
คืนซะ
อ๋อ
พ่อแต่บากล่าวแล้วที่เยินยังทางเดิน ไปก่อนเด้อพวกผู้สาวฟังลำเพลินสิคอยเดินก่อนเด้อน้อง ไปเด้อ
แม่สนุกดีจริงๆ
และตอนนี้เราจะให้ท่านได้พบกับพระเอกอีกหนึ่งคน
มีพระเอกอีกเหรอ
ใช่ ตอนนี้กำลังเย็นสบายอากาศ
ทำไมไม่ลำอ่ะ
ไม่ลำอ่ะฝนจะตก
ไม่ตกหรอก
โอ้ โอ้
อ๋อ
โอ้
อ๋ออ๋อ
โอ้
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
เอ๊ะ ไม่ยุ่งอะไรเรา
เสริมเสริม
โอ้ โอดีโอ
เป็นฝีเหรอ
อ้าวโอดีโอนี่แก้ฝีเหรอ
อืม
โอ้ โอ้ โอ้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  ฟ้าเอ้ยฟ้าฟ้าสีแหล่แหล่ หอมดอกแค่แกงส้ม
แกงส้มดอกแคฟังออกแล้ว
หอมดอกแค่ยามคำคำ
ยามคำคำ
เชิญพี่น้องมาฟังลำกันนะเมื่อนี้ ฝนมันจะตกแล้ว ขั้นมาบอกญาติพี่น้องมาหูน้ำชื่อกับผมก่อนตลกเอ็ดดี้นะครับไปเจอจำเอาไว้ เป็นหมอลำเงินล้านแถวเมืองอีสานเขาลือกันที่หนึ่งซาจนดังตึ้ง
โอ้โหโอ้โห
ตึ้ง คนเขาเว่าลือกัน ปีหนึ่งนั้นไปลำแข่งอยู่ยังจันทร์พี่น้องเอ้
เป็นยังไง
ย
ใจจะขาด
ผู้สาวตายสามพันผู้บ่าวตายสามร้อย
โอ้
กับเด็กน้อยร่วมกันไปสี่หมื่นบริเฝ้ากับคืนนี้มาล้ำอยู่บ้านพระครัวยันเพิ่นบ่ยาง ปีหนึ่งนานไปล้ำแข่งอยู่เมืองอุบลล้ำกันสามคนคนหนึ่งตายฆ่าหัน
อ่า โหเป็นไรวะน่ะ
จิ้งหรีดกัดว่ะ
โอ้
ผมได้เฝ้ากลับบ้านมาล้ำงานรายการตะลุยตลาดตลกของคุณสุภาพพลตาลจ้างราคาเก่า
หลาน
บออยากความพูดถึงความเก่าความหลังยังเหมือนช่างความคุยหาว่าผมนี่คุยโมไว้พจน์นะครับมาแข่งกับผมก็ยังแพ
โอ้โหขนาดนั้นเชียว
้
ไอ้นี่พอฟังออก
โอ้ โอ้เย่เย่
เอาไป
เออสว
พอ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 แล้วพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ย ทำไมนะครับ
โอ้ประยุกต์เกินไป
ไม่ชอบ
ไม่ต้องออกฝรั่งหรอก
หมอลำประยุกต์อ่ะ
อืมไม่ต้องเจรจาดีกว่า
สวัสดีพ่อแม่ไอ้น้อง ถูกหวยกันบอ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหมอลำ
บอ โตก็น้องเองไม่ชื่อว่าเจ้าชายฟ้าคำลน
โอ้
แม่ข่อยชั่วเจ้าชายเจ้าหญิงฟ้าคำราม
โหตระกูลฟ้าทั้งนั้นเลย
เรามีคู่มั่นอยู่คนหนึ่ง เป็นหญิงสาวสวยงามผุดผ่องสวยงามมากพ่อแม่มั่นไว้แต่เล็กแต่น้อย
ชื่ออะไร โอ้ยัง
ยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลย
ยังไม่เคยเห็น
เออ
ต้องไปหาสิ
ต้องไปหานะสิรู้นี่
ฮะ
เล่นซะเองสิ
อืมจะลุ้นสักหน่อย
พอ พ่อแต่บากล่าวแล้วสิได้ยางเดินจอนข่าวพรพรตาวันหวานให้ยางมานำอาย พอเขาแล้วสิเดินดงด้านป่าพอเขาแล้วสิเดินดงด้านป่าเชื่อไม่สีแกนดามาเดินนานาต่อมาจึงได้พระราชสารนาแม่ปานาเบา
ไปแล้วเหรอ
ไปดิฝนจะตกแล้ว
กำลังมันเด้อโถ่เอ้ย
<laughs> ทีนี้เราจะให้ท่านได้พบกับ นางเอกประจำคณะของเราบ้าง เป็นนางเอกสาวที่เราคัดมาแล้ว
ว่าโอโอโอ โนราตัวใหญ่ชอบใส่เล็กโนราตัวเล็กชอบใส่ใหญ่
จะทำไมอ่ะจะทำไม
ตายดีกว่า นี่มันโนราแล้ว
เขาประยุกต์ ให้หลายๆภาคดูแล้วฟังออก
ร้องให้ฟังออกมั่งสิ
ขอโทษฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้เขาบอกนางเอกคาดฉันเป็นนี่เป็นเมียทหารอยู่นี่ผัวฉันชื่อโทน
<laughs> ใครหลับตา
อินทอนอินทอน
<laughs> เอาร้องภาษาภาคกลางจะได้ฟังออกบ้าง
เป็นนางเอกเหรอจ๊ะ เป็นนางเอกเหรอ
คนใช้เขา
โอ้ยคนใช้ นี่นั่งข้างล่างคนใช้เดี๋ยวนางเอกเขาออกมาจะไม่มีที่นั่ง แม่
ไม่ใช่นางเอกเหรอ
ไม่ใช่
นางเอกต้องสวยกว่านี้สิ
ต้องสวยกว่านี้เนี่ย
โอเค
ไปจับไว้จับไว้จับไว้สิ
บายดีทวนนามวนหมู่เจ้าอีสาน
ใช่อีสาน
ผู้ที่มาในงานคำคืนวันนี้ เสียงบอดีอภัยด้วยคนช่วยอย่าฝ่าโห กะน้อยคนบ่โกอัญญาเจ้าอย่าก้าวควร มันบ่สำเร็จล้วนคือไฟอรหันต์ มันสำคัญทั้งว่าจาท่าทางทะลำฟอ สมนามตามต้องเรื่อง
กล่าวง่ายจริงๆ
ฝนจะตก
อ๋อ
สมนามตามท้องเรื่อง
อืม
ข้าน้อยเองมีนามแล้วว่าเจ้าหญิงลาเคเวล
โถเวรกรรมจริงๆเอาชื่อในไทยๆเถอะ
ข้าน้อยเองมีนามอยู่แล้วว่า เจ้าหญิง คืนเดียว
อ๋อดูได้คืนเดียว
บอกมีผัวคืนเดียวมันหนีไปเลย
สมควรหรอกไม่น่าถึงคืนเลยมึง
ตั้งแต่ข้าน้อยเกิดได้ยังมานี่
อืม
ข้าน้อยบ่เคยเสียผมมาจาโบผู้ใดเลย
ผมมาจารี
ลี่กับโบคือกันละ
เออ
เมื่อนี้ก็น้อยดีใจหลาย ตั้งแต่เสด็จพ่อเสด็จแม่ของก็น้อย
เป็นอะไร
ทรงพระประชวรป่วยปีแปรก่อไปแล้วนะ
เอาเอาตายเถอะ
เออตายแล้ว เอาก็อยู่คนเดียว
น่าสงสาร
สิกินก็ไม่ได้กินนะ
โอ้
สินอนก็นอนไม่หลับ
ทำไมถึงไม่หลับ
พอนอนผู้เดียวเขาก็ย่าน
ย่านไผ
ย่านตัวเขาเองเนี่ยแหละ
โอ้ คนอะไรกลัวตัวเอง
ฟ้าจังไหนเมื่อคืนนี่ฝัน
ฝันยังไง
นอนสามทุ่มครึ่งตื่นสี่ทุ่มฝันเปิดไฟสว่างเบิดคืนอรด
จะเปิดเห็นอย่าง
อะไร
ร้ายมากเหรอ
เออ
ฝันว่าช้างเหยียบ
บอ
งูกัด
เออ
ฝันว่าไง
ฝันว่าตัวเขาเองมาบีบคอตัวเขาเอง
โอ้ น่ากลัวจริงๆนะน่ะ
เมื่อนี้ดีใจหลาย
และแล้ว
เสด็จพ่อเสด็จแม่เขาได้รับมันไว้ให้กับเจ้าชายเมืองกัน
เป็นเวลาเดียวกันที่เจ้าชายทั้งสอง ที่ติดตามหาแฟนรักที่พ่อแม่ได้มั่นไว้ ตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก
ที่รัก เปิดประตูให้พี่หน่อยสิจ๊ะ
คำว่าโลดประตูว่าได้โลดซิป
ไม่ใช่กางเกงนี่
บ้านผู้ดี
อ๋อ
ซิปทองคำ
หลบสิพระเอกนางเอกจะแหม จริงๆใครยุ่งเหลือเกินแกเนี่ย
ใครพระเอกหลบแล้วนางเอก
โอ้ยน่ารักจริงๆอ๋อโอ้
โอ้ยอย่า อย่าอย่าต่อย
โอ้ ทำไมวะฮะทำแม่นวะน้องหักอาย หนีไปทำอายได้บ่
ไม่มาบอกง่ายแต่เท่านี้ไหม โอ้ยอายเอ้ย กันไม่ได้มักน้อง บ่ต้องให้ข่อยหนีไปน้ำดอกอาย มองนี้ก็ได้ บ่นั่งคุยกันมองนี้ก็ได้ตัว
อ๋อคุยกันที่นี่ก็ได้
คุยกันอยู่บ้านอยู่เฮือนนี่ก็ได้ตัว
อ๋อน่ารักดีเหลือเกินเอ๊ะคนนี้น่ารักเหลือเกิน
จ้ะ
โอ้น่ารักไปหมดเลยใครจ้าเธออุ้ยตายตาย
อุ้ย เจ้าชาย
แมงงองแงง
ติ จะ ปะเด มิ จะอะดะโอติโอ้ ท่าน
เจ้าชายฟ้าคำลนไง
ท่านใช่ไหมที่เด็ดพ่อเด็ดแม่เรามั่นไว้ให้
โอ้โห ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ สวยไม่มีที่ชมเลย เออไม่มีที่ติเลยแต่เธอก็น่ารักเหลือเกินนะจ๊ะ
ใช่
ลุกขึ้นดิจ้ะที่รัก
ดูชวดชงเหรอจ๊ะ ดูบรรยากาศนะ
และตอนนี้
ลมพลิ้วมา
ระหว่างพระเอกกับนางเอก ก็จะร้องเพลงเกี่ยวกัน
บรรยากาศเย็นๆอย่างนี้นะ
สาวชาวนาจังน้องที่มองมองมองและตัวน้องจากสน พี่ละเป็นคนอุบล
น้องเป็นคนอู่ล่าง
อะไรอู่ล่างแถวไหนแล้ว
อู่ล่างก็ใต้อุบลมาหน่อย
แถวไหนอ่ะ
อ๋อก็แถวมันเป็นอำเภอ
เป็นอำเภอเหรอ
เลยวารินออกมาหน่อยแถว
อ๋อ
นั่นแหละแถววารินชำราบ
พี่เราเป็นคนอุบล
น้องเป็นคนหนองคาย อยู่เพิ่งได้ละสิบหกขวบปี
สาวทั้งสวยแต่นอพี่จะไปขอเอาหรือเปล่าคนดี นิ้วนี้ทำไมมันสาก
ใช้มากนะจ๊ะคุณพี่อาศัยนิ้วนี้ทั้งคืนทั้งวัน
พี่นี่ขอจับจอง
กลัวพี่เป็นน้องไข่ดัน ว่าดอกไข่ประมา
อะไรหนองไข่ดัน
เจ๋งไหม
ไฟองค์หญิงอย่าไปยอม
เจ๊หนองเอกน่าเกลียดนะอีคนเนี้ย
ร้องยังไงหนองไข่ดัน
ไม่คือว่าเราไม่ชอบ
อ๋อ
ล่าน้องสาว
กูอยู่นี่นั่งอยู่นี่ตัว
ฮะ นี่นางเอก
นี่คนคนใช่ตัว
เออขอขอเป็นคนใช้ได้ไหม โอ้ยอีนี่ยังมีหัวเหอให้เล่นมั่งอะ
ไม่อีนี่
นู่นไม่มีอะไรเลย
ไม่คนใช้ทองมันน้อย
อ๋อ
นางเอกอะทองเยอะ
สวยจริงๆแม่คุณ
ทองลาตี
แม่ทุนก็หมอนจอมใจทำไมสวยอะไรอย่างนี้
ไอ้นี่เมาแล้วเปล่า
พูดถึงทอง
อ๋อ
ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้สวยเลอะเทอะ คุณพ่อคุณแม่ได้มั่นเอาไว้ให้ถูกใจข้าพเจ้า แล้วเจ้าเป็นใครมาจากไหน
และเจ้าเป็นใครล่ะ เราคือคือคือคู่มั่นของแม่นางนี้ หัวเราะทำไม
หัวเราะยังไม่มีเหตุผล
อ้าว เจ้าจะเอาไปไม่ได้เด็ดขาด
หน้าตาอย่างเจ้าเราจะเหมาะสมกับแม่นาง เราก็เป็นคู่มั่นของนางเหมือนกัน
เราเหมาะสมที่สุด
เจ้าก็เป็นคู่มั่น
เออ
เจ้าอยากได้
แน่นอน
เอาไป
อ้าว
เฮ้ยห้ามสิห้าม
ได้หรอกท่านต้อง ห่วงห่วงเราสิในเมื่อเป็นคู่มั่นด้วยกันท่านต้องห่วงเรา
โอ้ยห่วงบ่ไหวนะครับยันไปกินไก่เบิด
ไม่ใช่พังพรนี่
ท่านต้องห่วงเราด้วยนะ
กำลังตัดสินใจอยู่
เอาอย่างนี้แล้วกัน
ทำไม
เมื่อพวกท่านมาแล้ว
อืม
ผ่าเอาดีกว่า
จะ พาก็ได้แต่ต้องให้เราเป็นคนแบ่ง
อันมึงลองแบ่งดิ
เราจะตัดคอเราหัวให้มันไปเราจะเอาส่วนตัวมา
อย่างนั้นพวกท่านสู้กันเองแล้วกัน
ถ้าหากว่าเจ้าอยากจะได้แม่นางไปเชยชม เจ้าจะต้องข้ามศพคนใช้ไปก่อน
มันไม่เกี่ยวกันไม่ไม่เกี่ยว
ต้องข้ามเราไปก่อน
ตายแน่นอนเลยนะถ้าไม่ยอม
อยากมาเลย อ้าว
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยจอยเนี่ยโอ้ยตายแล้วโอ้ยตายโอ้ยจังไหนว่าเป็นจังสันโอ้ยอย่าอย่าขากันกันยังว่าอย่าขากันอย่าขากัน จากเนี่ยอะไรที่ขาที่แกงกันอันนี้เห็นหน้ากันอยู่ดีๆก็ได้
อ้าว ไปยังไหนมั่งไหนไม่เยลี่
ไอ้ยังล่ะท่า
เจ้าห้องกากากเจ้าเป็นอีหยัง
โอ้ยแอบเป็นห่วงลูกห่วงหลานนี่ล่ะ
สมห่วงคนนี้เนี่ย
อาจักออกมาจังไหนมาขามาแข่งกัน
อันนี้เรียนล่ำซิ่งกันซะได้เลย
ฉันบอก
เออ
โอ้ยห่า
อันนี้มันอันเท่าเท่าที่แดงบ่
เท่าแดงกำแพงแสนตัว
ลูกเท่าเซ็งบ่เจ้า
กันตัว
จำข่อยบ่ได้บ่ โอ้ยบ่จักบ่สัตว์ซอปปิ้ง โอ้ย
ฟาดบ่เนี่ย
เออ โอ้
ก็ไม่ยังกันนะ
สสมัยมันขากันตาย
อันฟ้าก็อันให้แม่ทาแม่ท่า
แม่
ไปจังไหนมาจังไหนมาพ่อมาพ่อโมพ่อพวกกันเนี่ย
เอาอีสานบ้านเฮาน่ะมันแรงมันแห้งหลายก็เลยไปทำมาหากินในกรุงเทพ
โอ้ยเนาะ
ก็มาญาติกันอยู่ญาติกันกินสมัยมันขากันเบิ่งไปว่าไปเป็นพี่แม่น้องเสียดิแม่ใหญ่
ก็จังว่าแม่ว่าอันนั้นอีนางน้อยนี่มันไปเอาแม่มาสันเด้ ว่าใจแม่อัน
อีอีลิงกังเนี่ย
เออ
เอาละเจ้าไปไหนมาไหนจังมานั่งแอดแปดอยู่พี่
อันแม่มันยังอันอยู่น้ำลูกไส้หลายเดือนละตัว
อยู่นั่นบักหลอน
เออ
บักหลอนน่ะมาเลี้ยงมาเกียร์ซะบ่
เอามาเกียร์น่ะหมูละตัวลูกเอามาเลี้ยงมาแย่งนี่ล่ะ
มันเป็นตะแง่งเนาะ
อาจังว่าแม่ว่ามาอยู่น้ำลูกก็ดีอยู่
นั่งขอรออยู่มีความสุขอยู่บ่
เอออันอยากกินหยังมันก็ซื้อให้กิน
แนวกินมันไหลอยู่
เออจังว่าแม่ว่าเมื่อเช้าก็กินต้มข้าวปลายใส่ห้ามแซ่บแซ่บจังว่า
หมู
ฮะ หมูบ่
อ่ะอาหารหมู
ก็จังว่าแม่ว่าสงสัยย่ามมื้อแรกมาต้มอันอันบักบัวจังสี่นะใส่ให้ใส่แม่กิน
แกงบอกบวบใส่ปลาดุกหน่อย
โอ้ใช่แม่แซ่บแซ่บกันยังว่า
เออ
แซ่บอยู่
นอนหลับดีบ่เจ้ากินอิ่ม
เพื่อกันนอนหลับอยู่ล่ะแต่ว่าอันเนี้ยมื้อแรงหกโมงแรงห้าโมงแรงเนี่ยโอ้ยเห็นกิจเว้นแดงจึงคืงนี่ แม่อึดอัดจนเท้า
เป็นเนี่ย
คือหอดแต่บ้านกันยังว่า